วันนี้ เรามาทำเมนูง่ายๆ ทานกินเองกันดีกว่านะครับเนาะสำหรับเด็กๆก็ทำได้ หรือผู้ใหญ่คนที่ไม่เคยทำอาหารก็ทำได้นะครับ เมนูที่เรา ขอนำเสนอในวันนี้ก็คือ ไข่ดาวน้ำนั่นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะทำไข่เป็ดดาวน้ำนะครับสำหรับใครที่ชอบทานไข่ไก่ก็ใช้ไข่ไก่ก็ได้เนาะ อันนี้ทำง่ายๆเลยก็คือใช้กระทะนะครับ เนี่ยตั้งน้ำพอดีนะครับ ให้มัน เลยจากก้นกระทะขึ้นมาหน่อย หลังจากนั้นนะครับ ใส่น้ำส้มสายชูลงไปหยอดลงไปนิดหน่อยนะครับ หยอดลงไปทำไม ก็เพื่อที่ว่าไม่ให้ ไข่เวลาเราดาวไข่ในน้ำเนี่ยไม่ให้ไข่มันติดก้นกระทะนะครับผม รอให้น้ำมัน เดือดสักนิดนึงนะครับ โอเคฟองเริ่มขึ้นแล้วจากนั้นเราก็จะใส่ ไข่ลงไปนะครับ ตอนจะใส่ไข่นะครับเราควรจะตอกไข่ใส่ถ้วยไว้ก่อนเนาะเพื่อที่ว่า ไม่ให้ไข่มัน เวลาเราตอกแล้วใส่เงี้ยเดี๋ยวมันจะเละอันนี้คือเห็นไหมครับว่า มันเป็นรูปร่างไข่ดาวเรายกกระทะขึ้นนิดนึงเนาะเพื่อให้เปลวไฟข้างล่างเนี่ย ทำให้ไข่ข้างล่างเนี่ยมัน ไข่ขาวมันสุกนะครับ มันจะได้ลอยตัว โอเค รู้สึกว่า จะได้ที่ละ นี่ไหมครับไม่ติดกระทะนะครับ หลังจากนั้น เราก็จะ อบไอน้ำนะครับเพื่อให้ไข่ขาวข้างบนมันสุกนะครับ เนี่ยลงไปเลย ตั้งไฟแรงไปเลยนะครับประมาณ สามสิบวิ ระหว่างนี้เราก็รอนะครับ โอเคเราเปิดดูหน่อยนะครับว่าเป็นยังไง นี่ไงสุกแล้ว แล้วก็ปิดแก๊สนะครับผม สำหรับใครที่ไม่อยากให้มันสุกมากเนาะก็ไม่ต้องรอถึงสามสิบวิก็ได้นะครับ เราก็ล้างเอา ข้างบนมันออก ปึ๊บ อืมเราก็จะได้ไข่ดาวน้ำแบบสวยงาม นะครับ อันนี้จะเห็นได้ว่าไข่แดงข้างในเนี่ยยังไม่สุกนะครับกึ่งสุกกึ่งดิบของชอบเลย โอเค แล้วก็ตักใส่จานนะครับ น่ารักมาก แค่นี้ก็ได้เมนูเพื่อสุขภาพง่ายๆแล้วเนาะ น่ากินไหมครับ บ๊ายบาย